ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการบ้านนอก Station ครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมายามลอบดักกบครับ พ่ออุ้ยใส่ลอบซิ่งไว้ครับเมื่อวานนี้ครับ เราดูกันไปแบบยาวๆเลยครับบรรยากาศยามเช้าคุณผู้ชมครับ ประมาณ6:30ครับกลางท้องทุ่งกุลาร้องไห้ครับ นี่ครับ ก็ใส่ไว้เป็นลอบซิ่งทั้งหมดนะครับ วันนี้ค่อนข้างลมหน่อยนะครับคุณผู้ชมลมค่อนข้างแรง นี่ครับ วันนี้พ่ออุ้ยพาลูกสมุนมาด้วยครับนี่ครับ มาทั้งคู่เลยครับ สมุนพ่ออุ้ยมาด้วยไอ้ต่อแต่กับไอ้หมูปิ้งนะครับ นี่ครับ ใส่ไว้อันแรกอยู่แถวๆนี้ครับ ทางนี้เรามาไม่ได้ใส่ครับเมื่อวานนี้ไม่ได้ใส่ นะ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เราดูกันไปแบบช็อตยาวๆเลยโอ้ตรงนี้ไม่ได้ใส่นะคุณ ไม่ได้เดินมาครับเมื่อวานนี้ครับใส่ลัดไปโน่นเลยครับ เมื่อวานนี้พ่ออุ้ยทำลอบหายไป2อันครับ เห็นกลับมาหนึ่ง เหลือหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ครับอันแรกอยู่นี่ครับคุณผู้ชม น้ำแห้งป๋าครับ นี่ครับพ่ออุ้ย นี่ครับใส่อันแรกไว้ตรงนี้ครับ นี่ครับ น้ำแห้งป๋าก็ยังเข่าครับนี่ครับหนึ่งกบครับ นี่ครับ หนึ่งกบครับคุณผู้ชมนี่ นี่ครับยังเข้าอยู่ครับนี่ครับ อันแรกกระโดนครับ
โอ้ยตาย
นี่ครับ
ตายง่าย
ดูต่อครับ ใส่มันต้องใส่โคกๆแบบนี้ครับ ถ้าใส่โคกๆแบบนี้มันก็จะเข้าครับ เพราะว่าปลามันจะดิ้นดีครับใส่โคกๆนี่ครับ บรรยากาศก็เป็นทุ่งนาที่เขาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วครับ คุณผู้ชมท่านใด รู้วิธีการหากบเข้าไงนะครับหรือว่ากบจำศีลนะครับ บอกด้วยนะครับว่าไปหาตรงไหน <laughs> เราก็อยากหาเหมือนกันครับ แต่ไม่รู้ว่าจะหาวิธีไหนครับมันกว้างเหลือเกิน อึด นี่ครับอันแรกวางไว้ตัวนี้ได้หนึ่งแต้มมาแล้วครับ โน่นครับ อีกอันอยู่โน่นครับ น่าจะโดนนะครับตัวนี้ก็มองเห็นอยู่ครับ นี่ครับใส่ไว้ตัวนี้อันนึงครับคุณผู้ชม นี่ครับ โดนไหมครับตัวนี้ นี่ครับใส่ไว้ตรงนี้อันนึงครับ โอ้ตัวนี้ไม่เข้าเลยครับปุ้ย ตัวนี้ไม่เข้าสักตัวเลยครับ ไม่เข้าสักตัวเลยครับ ครับอีกอันหนึ่งใส่ไว้ตรงนี้ครับคุณผู้ชม เดี๋ยวต้องลองส่องดูก่อนครับว่ามีกบเข้าไหมครับ อ๋อ น่าจะได้ครับตัวหนึ่ง หรือ นี่ครับ น่าจะได้ครับหนึ่งตัวครับ น่าจะได้ครับหนึ่งตัวครับ หรือว่าไม่มีสักตัว โบเบครับ โอ้ได้อยู่ได้อยู่
ตัวนึง
ได้อยู่หนึ่งตัวครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับได้อยู่ตัวหนึ่งครับ นี่ครับ อ่ะ ไม่ผิดหวังครับ <coughs> ใส่แถวนี้ก็จะไม่ผิดหวังครับก็พอได้ตัวพอได้แต้มอยู่ครับ พอได้ป่นครับ พอได้กับข้าวเช้ากับข้าวเย็นครับ ก็วิถีชีวิตบ้านๆครับ อีสานบ้านๆของเรา นี่ครับ ตัวนี้เป็นยังไงครับ ตัวนี้น้ำแห้งปลาอีกแล้วครับ ผมใส่โคกเกินหรือเปล่าครับ ไม่เข้าเลยครับปูตัวนี้ มีแต่กบน้อยเข้าครับไม่เข้าแล้วมีแต่ลูกมันเข้า ไม่เข้าเลยครับตัวนี้ครับอ๋อ แล้ว ใส่นะครับมันน้ำค่อนข้างขอดลงมาเยอะแล้วครับคุณผู้ชม แล้วทีนี้ ตัวกบมันน่าจะจำศีลไปเยอะแล้วครับ กบมันน่าจะไม่วิ่งแล้วครับ นี่ครับตัวนี้ได้มาหนึ่งครับ หนึ่งกบครับคุณผู้ชมดูครับ ดูครับดูครับโอ้โห วิ่งดึงดังดึงดังนะครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับตัวโตอยู่ครับตัวนี้ครับ ตัวโตอยู่ครับอุ้ย มันเลิกเข้าสี่เข้าห้านะครับ มีสี่ตัวห้าตัวก็เข้าหมดครับแต่ตอนนี้มันไม่เข้าครับ
ไหลลง
นี่ครับหนึ่งแต้มคุณผู้ชม ตัวโตอยู่ครับกบเริ่มคัดไซส์ขึ้นมาแล้วครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมเก็บนี้ให้พี่อุ้ยก่อนครับ นี่ครับปุ๋ยใส่ไว้ตัวนี้ด้วยอันครับอันนึงครับนี่ครับ ปึ๊บ ตัวนี้มันเริ่มมาโคกแล้วครับ ตัวโคกจะจัดกบน่าจะไม่เข้าแล้วครับคุณผู้ชม นี่ครับมันเป็นตะเข้าแหงนะครับเป็นตะคือแหงครับแต่ไม่เข้าคุณผู้ชม นี่ครับ นี่ครับเป็นตะเข้าแต่ไม่เข้าคุณผู้ชม ไปดูฝั่งโน้นกันต่อคุณผู้ชม ผ่านมาแล้วสองครับ ดูครับบรรยากาศเช้าๆคุณผู้ชม บรรยากาศยามเช้าครับ นี่ครับบรรยากาศเช้าๆครับ ก็ใส่ไว้เลียดนี่มาครับ ใส่นี่ไปตืดแล้วก็ใส่นี่ครับ มาลุ้นกันต่อคุณผู้ชมครับ นี่ครับใส่ไว้ตัวนี้อันหนึ่งครับคุณผู้ชม นี่ครับเห็นตัวครับ ถ้าแบบนี้ยังไงก็โดนครับนี่ครับคุณผู้ชม นี่ครับตัวกบครับโอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ครับ สองคุณผู้ชม สองครับสองสอง โอ้ย หมานครับหมาน สองครับแม่คุณผู้ชมครับสองแต้มครับ นี่ครับ พลาดสองอันเองครับคุณผู้ชม คืออยู่ นี่ครับ ถ้าใส่น้ำจิจ้าจิจ้าแบบนี้ครับอยู่ตรงกลางเนี่ยยังไงก็เข้าคุณผู้ชม แต่ว่าใส่ให้โดนทีละสี่ทีละห้าเหมือนเมื่อก่อนมัน ยังไม่เห็นครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับมาเลยครับคุณผู้ชม อันนี้โอ้น้ำแห้งครับตัวนี้ แห้งทั้งหมดเลยครับแถวนี้ นี่ครับ นี่ครับ ถึงแม้แห้ง โอ้ ตัวเล็กแท้ครับ นี่ครับ ตัวนี้น้อยเองครับ ยังไม่มีตัวพลาดนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม ตัวนี้ก็แห้งครับคุณผู้ชม โอ้ มันจะโดนไหมล่ะครับแบบนี้ ไม่โดนนะคุณผู้ชม ตัวนี้ก็ไม่โดนครับ แล้ว ก็เหลือ สองอันสุดท้ายครับสองอันสุดท้ายครับ สองอันสุดท้ายเอามาลุ้นกันครับ ใส่ไว้ตรงนี้อันหนึ่งครับโอ้ น้ำแห้งแล้วครับส่องดูแล้วเป็นยังไงบ้างครับพุ้ย นี่ครับใส่ไว้ตรงนี้อันหนึ่งครับ นี่พุ้ยใส่ไว้นี่อันหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ครับใส่ไว้ตรงนี้ครับ เป็นไงบ้างครับพุ้ย อ๋อพุ้ยวางลอยเกินครับ ถ้าวางลอยไม่เข้าครับ อ่ะโอเคครับ อันสุดท้ายครับ โอ้ อันนี้ก็เป็นตะเข้าครับแต่ทำไมมันไม่มีกบเข้าครับ นี่ครับปลาก็เต้นดีดึงดังดึงดังครับ ไม่เข้าครับผมตัวนี้ไม่เข้าครับ อ่ะ ก็มันหมานครับคุณผู้ชม วันนี้ก็พอได้อยู่ครับ ได้แต้มอยู่ พอได้แต้มได้แก้ได้ผลเดี๋ยวคุณผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับทีมงานบ้านนอก Station ครับ อันนี้มันหมานเดี๋ยวครับ ไม่โดนอยู่4อันครับ อันละตัวมี2ตัวอันหนึ่งครับมี2ตัวอันหนึ่งอ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับทีมงานบ้านนอก Station ครับสุขโขสุขขังมีสตังค์ใช้กันหลายๆครับสวัสดีครับผม